เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการ anime เลยนะครับผมกับอีกหนึ่งสตูดิโอในตำนานอย่างสตูดิโอ gainax เนี่ยได้ทำการปิดบริษัทอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมและคดีล้มละลายเนี่ยได้สิ้นสุดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมนั่นเองนะครับผมโดยคุณอโนะเนี่ยได้ออกมาแถลงนะครับผมสั้นๆง่ายๆนะครับผมว่าลิขสิทธิ์ผลงานทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดของ gainax เนี่ยจะถูกโอนคืนให้เจ้าของที่แท้จริงนะครับผมที่เป็นคนสรรสร้างผลงาน anime ต่างๆนะครับเพื่อป้องกันการละลายและกระจายสินทรัพย์ที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับผมเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างมากนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่ตีกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับการโอนจ่ายลิขสิทธิ์และก็บิดเบือนข้อเท็จจริงการกู้เงินมหาศาลและก็ผิดนัดชำระหนี้บริษัทนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวของ gainax เนี่ยไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับผมและบอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยน่าจะคิดถึงผลงานของ gainax อีกมากมายเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีวานเกเลียนหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆอีกมากมายนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าย้อนไทม์ไลน์สั้นๆที่เกิดปัญหาเนี่ยก็คือปี 2012 ในสถานการณ์ทางการเงินของ gainax เนี่ยเริ่มย่ำแย่นั่นเองนะครับผมและในปี 2019 เนี่ยประธานบริษัทขนาดนั้นนะครับอย่างคุณโทโมฮิโร่ไมกิเนี่ยได้ถูกจับกุมข้อหาล่วงละเมิดทางเพศนะครับผมทำให้บริษัทเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมากเลยนะครับผมและก็ไม่สามารถดำเนินการทางธุรกิจต่อได้นั่นเองนะครับผมและในพฤษภาคมปี 2024 เนี่ยได้ถูกยื่นฟ้องล้มละลายนั่นเองนะครับผมจนมาถึงเดือนธันวาคมปี 2025 เนี่ยก็ได้สิ้นสุดกระบวนการการล้มละลายและยุติการเป็นบริษัทอย่างถาวรและปิดตำนานสตูดิโอที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1984 นั่นเองนะครับ